เอศุภชัยออกมาเคลื่อนไหว หลังชาวเน็ตถกกันสนานไข่พะโล้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยค่ะและแน่นอนค่ะกลับมาเจอเจอกันดิฉันก็มีประเด็นเด็ดประเด็นดังประเด็นร้อนมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวนะคะในโลกโซเชียลที่ผู้จัดการนะคะดาราชื่อดังคุณเอศุภชัยนะคะได้ออกมาขายพะโล้ค่ะแต่ไข่พะโล้นะคะราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยถกเถียงกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะคะและวันนี้ค่ะคุณเอศุภชัยนะคะได้มีการเคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อยคุณเอศุภชัยจะว่ายังไงนะคะวันนี้รู้ดี RECAP จะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะสืบเนื่องค่ะจากประเด็นร้อนนะคะไข่พะโล้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทของผู้จัดการนะคะดาราซุปตาชื่อดังค่ะคุณเอศุภชัยนะคะที่เพิ่งเริ่มนะคะเปิดตะกร้าให้แฟนๆนะคะออเดอร์กันได้ไม่นานนี้เองค่ะแต่ทว่าค่ะคุณผู้ชมกลับมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะจากชาวโซเชียลนะคะให้ถกกันหนักอย่างมากค่ะในเรื่องของความคุ้มค่าและปริมาณนะคะกับราคาที่จ่ายจนล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของพี่เอศุภชัยนะคะพร้อมกับคุณหน่อยปนัญชิตาค่ะเพื่อนสาวคนสนิทนะคะก็ได้ออกมาพูดชี้แจงนะคะถึงเรื่องนี้นะคะขณะที่กำลังไลฟ์สดโดยมีใจความว่านะคะพี่เอบอกว่าจริงๆคำว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็คือสองถ้วยใหญ่คุณต้องเอามาเทใส่หม้อสุกี้พี่เอคิดว่าเต็มหม้อแน่นอนทางคุณหน่อยนะคะก็พูดเพิ่มเติมว่าถ้าเปรียบแบบนี้อย่างเช่นเราไปเดินตลาดในตลาดไข่พะโล้หนึ่งถุงห้าสิบบาทอาจจะได้ไข่สองฟองหมูสองชิ้นเต้าหู้อีกประมาณชิ้นหรือสองชิ้นอันนี้คือโดยประมาณนะคะสองฟองห้าสิบบาทสิบฟองห้าร้อยบาทซึ่งของพี่เอก็คือราคาทั่วไปกับตลาดเพียงแต่ว่าเราขายแพ็กเกจใหญ่เราไม่สามารถขายหนึ่งถุงห้าสิบบาทได้เพราะมันไม่คุ้มค่าส่งพี่เอก็ตอบอีกว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากตอนที่แฟนๆเขาเห็นเรากินข้าวที่บ้านพี่เอแล้วมักจะตักไข่พะโล้มากินจนกลายเป็นว่าแฟนๆเขาเริ่ม request ว่าเมื่อไหร่พี่เอจะเอาเมนูอาหารที่กินกันในบ้านมาให้แฟนๆได้ทานบ้างซึ่งพี่เอต้องกราบบอกทุกคนนะคะคือถ้าพี่เอทำอะไรแล้วพี่เอตั้งใจ ใส่ใจรายละเอียดจริงๆ พี่เอตุ๋นหมูทั้งคืน เพื่อให้มันละลายในปากเวลากิน เอ็นดูพี่เอเถอะนะคะ เอ็นดูน้องตัวเล็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมขาหลังจากที่คุณเอศุภชัยนะคะ ออกมาเคลื่อนไหว คุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และประเด็นหน้าจะเป็นประเด็นอะไร จะมีอะไรมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมอีก ก็อย่าลืมกดติดตามเพจทีวีพูลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ